ปีนี้ชลบุรีก็เริ่มเป็นทีมแรกๆเลยที่จัดใหญ่แบบนี้แล้วก็แฟนบอลมากันแน่นเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศคึกคักมากๆนะครับการเป็นแบรนด์อินเตอร์อย่างไนกี้ทำให้ชลบุรีเนี่ยอยู่ใน เลเวลของคำว่าสวยแล้วกันนะครับกับแม่งานผู้จัดการทีมคนดังเน็ตไอดอลเป็นทุกอย่างสวัสดีพี่บอลพี่
เฮ้ยไม่
โดดงานไลฟ์มานะครับวันนี้พามาอยู่ที่เทศบาลตำบลบางทรายเป็นลานกิจกรรมแต่ว่าข้างหลังผมเนี่ย น่าจะเห็นแล้วแหละว่าเป็นงานเปิดตัวสโมสรชลบุรี เอฟซี นะครับบรรยากาศเก็บตกมีมาฝากกันแบบเต็มอิ่มเต็มขั้นเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราขนทีมงานกันมาประมาณแบบ80ชีวิตนะครับไม่ได้มาทำงานด้วยมานั่งกินเหล้า <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้หยอกแต่ว่าเราตั้งใจมางานนี้เพราะว่าทางสโมสรชลบุรีเองก็ไหว้วานนะครับบอกให้มาหน่อยเถอะมาร่วมงานหน่อยผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะที่ได้มาร่วมงานที่นี่นะครับฉลามชลคนกันเองปีนี้เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าฉลามชลคนกันเองปีนี้จะเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญคือชุดแข่งใหม่ของชลบุรีครับแบรนด์เดิมไนกี้จะสวยเหมือนทีมดังๆในยุโรปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปติดตามกันครับ คือต้องบอกก่อนว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับทุกคนก็ประสบปัญหาเรื่องโควิดกันชลบุรีเองหรือว่าสโมสรอื่นๆในไทยเองก็มีปัญหาเรื่องนี้ครับทำให้2ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่สามารถเปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านงานใหญ่ๆแบบนี้รวมไปถึงแฟนบอลไม่สามารถเข้าถึงได้แบบนี้นะครับปีนี้ชลบุรีก็เริ่มเป็นทีมแรกๆเลยที่จัดใหญ่แบบนี้แล้วก็แฟนบอลมากันแน่นเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศคึกคักมากๆนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์พี่บอลด้วยนะครับคุณศศิสิงห์โตทองนะสุขศศิมาพูดคุยกันว่าคอนเซ็ปต์ของชลบุรี เอฟซี ในปีนี้เป็นยังไงครับ กับแม่งาน
แม่งาน
ผู้จัดการทีมคนดังเน็ตไอดอลเป็นทุกอย่างสวัสดีพี่บอลพี่
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
สุขศศิษย์เนี่ยอย่าลืมไปดูผมรอวันที่เขาจะบอกว่าตูมาออกสุขศศิษย์ให้พี่หน่อย
เฮ้ยเอาแน่นะ
<laughs> ผมรออยู่ งานวันนี้เป็นไงบ้างถ้าแบบว่าถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่แฟนบอลรอคอยเพราะว่ามันหายมาจากการเปิดตัว
โควิด
นานแล้วอะไรเงี้ย
ก็โอเคนะถือว่าเนี่ยอย่างตอนเนี้ยมัน6:30ใช่ไหมพิธีการจริงๆอ่ะมันจะเริ่มมาตอน2 ทุ่มแต่ถือว่าแฟนบอลเขาก็เหมือนอย่างที่ตูบอกเขาอาจจะเก็บกดอ่ะแล้วเขาก็อาจจะรอคอยเขารู้ว่าเราเสริมทัพตัวผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากที่จะดูบอล
ปีนี้ชลบุรีมีทีเด็ดอะไรที่จะมาแบบแตกต่างจากหลายๆปีที่ผ่านมา
อันดับแรกเลยคือเรื่องตัวผู้เล่นผลผลิตจากอาคาเดมี่เราก็ได้ผล2-3 ปีที่ผ่านมามันก็เป็นระยะเวลาที่เขาฟูมฟักถึงเวลาแล้วล่ะปีนี้ที่พวกเขาจะแข็งแกร่งแล้วเราก็ทุ่มงบประมาณกับตัวต่างชาติค่อนข้างที่จะสูงมันน่าจะลงล็อกกันระหว่างตัวผู้เล่นดาวรุ่งที่เรามีอยู่แล้วการเสริมตัวต่างชาติที่มีคุณภาพดีๆเข้ามา
ปีนี้แฟนบอลฉลามชลนะได้เห็นของดีแน่นอนขอบคุณพี่บอลมากพี่
ครับผมครับ
ครับเดี๋ยวรอดูเสื้อใหม่กันนะ
ครับผม
ทุกคนรอคอยก็คือเสื้อแข่งขันนะครับต้องบอกว่าปีนี้ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมครับสีน้ำเงินขาวนะครับต้องบอกว่าการเป็นแบรนด์อินเตอร์อย่างไนกี้ทำให้ชลบุรีเนี่ยอยู่ใน เลเวลของคำว่าสวยแล้วกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะชอบทีมอื่นแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอมันเป็นแบรนด์ไนกี้มันความอินเตอร์มันทำให้เสื้อของชลบุรีเนี่ยดูขึงขังแล้วก็ดูแบบอินเตอร์มากกว่าทีมอื่นๆแล้วกันอันนี้พูดในความของเป็นแบรนด์นะแต่ว่าเรื่องความสวยเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะครับ
ขอเสียงต้อนรับนักเตะใหม่หน่อยนะครับ พีคีนัก
อยู่กับสุมัญญาปุริสายเสียงจะดังนิดนึงนะเดี๋ยวมาคุยความรู้สึกกับเขากันมาอยู่กับครอบครัวชลบุรีเป็นไง
อ๋อรู้สึกดีใจครับที่เป็นเกียรติที่ได้มาอยู่ที่นี่ครับ
ปรับตัวกับน้องๆเป็นไงว่าน้องๆอ่ะ
ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายเพราะว่าน้องๆมันเก่ง แต่ละคนก็เก่งแล้วก็เราก็ใช้เวลาปรับตัวพอสักพักแล้วก็ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ
ยิ่งคุยเสียงยิ่งดังว่ะตั๊กฝากอะไรถึงแฟนบอลชลบุรีหน่อยแล้ว
ก็ฝากถึงแฟนบอลชลบุรีนะครับอยากให้ติดตามเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็พวกเราก็ทำเต็มที่ในหน้าที่ของพวกเราครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
สู้ๆแล้วสู้
ครับพี่
อยู่กับพี่เตี้ยนะครับสะสมพบประเสริฐกับฤดูกาลในการทำทีมชลบุรีปีนี้ให้ success โดยเฉพาะเป้าหมายบอลถ้วยที่ท่านประธานบอก
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับปีนี้พี่เครียดไหม
จริงๆจริงๆงานโค้ชมันงานเครียดอยู่แล้วนะมันวัดกันเกมต่อเกมแน่นอนว่าทุกคนเราทำงานแล้วไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันก็เหมือนล่องเรือกลางทะเลแล้วไม่รู้จะไปไหนเพราะฉะนั้นในเมื่อพี่วิยาบอกว่ามันปักธงไปแล้วก็ลุยกันผมก็เชื่อว่าฟุตบอลบางครั้ง มันจะเป็นวงรอบของมันอยู่ซึ่งผมเชื่อในรอบ3ปีที่ผมทำงานมาเนี่ยมันถูกก่อร่างสร้างตัวมาในทิศทางที่ดีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราอาจจะขาดกลไกบางกลไกที่ มันดูแล้วอาจจะขาดอยู่ ซึ่งปีนี้
ก็ ปีที่แล้วกำลังดีๆก็เสียวรชิตไง
ใช่คือเข้าใจอยู่อันนี้ปีนี้เราก็เชื่อว่าเด็กทุกคนที่ขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มเต็มตัว
อ่า
มันอยู่กัน3ปีซึ่ง 3ปีปุ๊บเนี่ยมันเห็นรากเหง้ากันแล้วเห็นสันดานกันแล้วว่าไอเนี่ยมันเป็นแบบนี้เราก็ต้องแก้มันเพื่อให้รู้สึกว่าข้อด้อยมันเยอะน้อยที่สุด แล้วสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่มาเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นเหลิมเองหรือแม้กระทั่งตั๊กเองเนี่ยผมว่าเขาจะมีความสุขผมบอกได้เลยว่าเขาจะมีความสุขมากๆที่ได้เล่นกับเด็กพวกนี้เพราะว่าเด็กพวกนี้มันสามารถที่จะตอบโจทย์เขาได้ว่า
อ่า
เป็นทั้งคนใช้ได้เป็นทั้งเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นน้องหรือบางครั้งเป็นทีมเมทที่ดีได้
ยังไงก็สู้ๆขอบคุณมากครับพี่เตี้ยยินดีด้วยนะครับสู้ๆนะครับและนั่นคือบรรยากาศนะครับงานฉลามชลคนกันเองที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับเป้าหมายอย่างที่เราเห็นไปว่าพวกเขาต้องการแชมป์บอลถ้วยอย่างช้าง
ครับ
FA ครับจริงๆนะครับในการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะครับยังไงเป็นกำลังใจเชียร์ชลบุรีในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆชลบุรีแล้วก็แฟนทีมไหนที่ยังรู้สึกว่า จะไปเชียร์ทีมไหนดีหรือว่ายังรู้สึกว่าแบบยังไม่ได้ทีมเชียร์ฝากชลบุรีไว้ในอ้อมใจแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยว vlog ใหม่มีอะไรมาฝากติดตามกันได้ครับที่นี่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe โกท ทีวีด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ